สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนค่ะมื้อนี้สามพระเดชจะพาพี่พาน้องลงมาหักแหนงหน่อไม้คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องบรรยากาศก็อยู่ริมห้วยริมห้องคือเก่าค่ะมื้อนี้ลงมาแต่เช้าๆค่ะ บรรยากาศก็ครึมๆเนี่ยค่ะพี่น้องส่งคือฝนสิตกค่ะก็มารอลุ้นกันเนาะค่ะว่าฝนจะตกหรือบ่ช่วงนี้ครึมมา2มื้อแล้วค่ะมื้อนี้ลงมาแต่เช้าค่ะพี่น้องพอดีอันแม่เพิ่นโทรบอกเนาะว่า อันงัวกินยางนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศค่ะ นี่เนาะค่ะ ยางกับบ่ทันใหญ่อยู่ค่ะพี่น้องกำลังปลูกเนาะค่ะปลูกวันที่10ค่ะ วันที่10มกราเนาะค่ะบ่เว้าหลายค่ะ มาหักหน่อไม้นำกันเลยจ้า ก้อนแรกค่ะพี่น้อง หลังจากที่ ใส่ขี้ไก่ไปแล้วค่ะ นี่เนาะจ้ะไม้ก็บ่ได้เอามาค่ะพี่น้องฝ่าวหลายๆโอ้ อุ้ยนี่ค่ะ เนียงอวบๆจ้า นี่เนาะค่ะ นี่งามๆเลยจ้ะ อันนี้เหี่ยวค่ะ เพราะว่า ใส่เสียมเนาะค่ะซับ ไม่ได้ถุงมืออันนี้มาเลย อุ้ยกอเดียวกับคุ้มแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ว่าท่านยาวอยู่จัน นี่ค่ะ กำหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องใส่ตะกร้าไปเลยจ้า นี่ค่ะ อุ้ย เจอขี้ไก่ <laughs> อันนี้ม้วนนี้ว่าท่านยาวอยู่ค่ะนี่ อุ้ย หักอย่างนี่เนาะอันนี้ ปาด นี่จ้ะ ข้างๆ กันเนาะค่ะ นี่ก็บ่ทันยาวปานใด รอบนี้เฮามีสิทธิ์เลือกจ้ะ ม้วนใดน้อยๆ ก็หักถิ่มนำเนาะจ้ะ มุมกล้องบ่ได้ค่ะพี่น้อง น้อยๆ หน่อย แหนงน้อยแฮงตัวนี้ ปาด มาโพดแท้ นี่ค่ะ รุ่นนี้บ่เอาเด้อค่ะ คือไม้จิ้มฟันจ้ะ ออกดีแฮงจ้ะนี่ โอ้ย พี่ค่ะ เต็มเลย นี่กำลังโผล่ เจอขี้ไก่ลงไป ใส่ตะกร้าไปเลยจ้า มันคือหลายคักแท้ มันแบบว่ามันหลายหลาย มันก็หักยากจ้ะพี่น้อง อันนี้ แหนงมันติดๆ กันเลยค่ะ แหนงน้อยค่ะ เอาถิ่ม นี่ค่ะ เหลืออีกด้วยค่ะนี่ นี่นะคะ หลังจากที่เราหักแล้วเราก็มาแต่งออกเด้อจ้ะพี่น้อง มันจั่งจะได้แหนงอวบๆค่ะ อันใดแหนงน้อยๆเราก็หักถิ่มนำจ้ะ นี่ขาวๆจ้ะนี่ นี่แต่ว่ามันน้อยโพด ตัวนี้ได้อยู่ นี่ค่ะ หักถิ่มจ้ะนี่ ส่วนนี้หักถิ่ม ขี้ไก่บ่ทันอันนี้อยู่ งานด่วนค่ะพี่น้อง อุ้ย แหนงนี่งามคัก กอเดียวบ่ทันแล้วอยู่ค่ะ หัก โอ้ นี่ค่ะ อีกมื้อสองมื้อก็ได้หักแล้วค่ะนี่ ป๊าด นี่จ้ะพี่น้อง งามแฮง คุ้มค่าอยู่ค่ะ ใส่ขี้ไก่ลงไปนี่ นี่ค่ะ บ่ทันยาว รอให้เพิ่นยาวก่อนเนาะค่ะนี่ ปื๊ด ค่ะ กอที่สองค่ะ ข้างๆกันจ้ะ อันนี้ก็ออกแหนงงามงามค่ะ งานด่วนค่ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าสามพอเด็ดบ่หักก็บ่ได้เนาะค่ะ จะบ่มีหน่อไม้ส่งให้ลูกค้า มันยาวแล้ว ยาวหลายๆก็กินบ่ค่อยได้ค่ะ เอามีดตัดเลยจ้ะ ก็นี่หลังจากที่บ่ทันได้หักโดนเติบแล้วค่ะ เพราะว่าสามพอเด็ดได้เอาเสียมมาตัดออกเนาะค่ะ มันก็ยาว บ่ทันแฮงปานใด รอบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ถือว่าผ่านค่ะพี่น้อง เริ่มแล้วตอนนี้ กำลังค่ะ กำลังแตก นี่บ่ทันยาวอยู่ค่ะ ถมไว้คือเก่าจ้ะ โอ้ ว้าว นี่ค่ะ กำลังแตกจ้ะ แกงแซ่บค่ะแหนง รสชาติมันจะแบบกรอบค่ะ แล้วแต่ผู้มักนะคะ บางคนเพิ่นก็มักหน่อ คือสาวพระเอกก็มักแกงเป็นพวกแหนงเนาะค่ะ ทุบๆ แล้วก็แกงจ้ะ นี่ค่ะ เอาฝั่งนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง งามๆ ค่ะ แหนงอวบแฮงจ้ะนี่ ออกเต็มเลยค่ะนี่ ค่ะ รอบนี้ง่ายค่ะ หักใส่ตะกร้าไปเลยค่ะ บ่เจ็บหลังนำจ้ะ นี่ค่ะ ฝั่งทางนี้บ่ทันยาวอยู่ค่ะ รอให้ยาวก่อนเนาะจ้ะนี่ เหง้านี้บ่ทันยาวอยู่ค่ะ ปวดหลัง นี่ค่ะ ดึงเฟืองออกเต็มอยู่ค่ะนี่ วันนี้มันทันยาวอยู่ค่ะ ปื๊ด รอบนี้ ก็บ่คิดว่าจะออกหลายปานนี้เนาะค่ะก่อน อุ้ย นี่ค่ะ ป๊าด นี่ค่ะ หลังจากที่เปิดเฟืองออกค่ะพี่น้อง แหนงอวบค่ะ ค่ะนี่ อันนี้มันน้อยโพดเนาะค่ะ หักถิ่มจ้ะพี่น้อง มันใส่บ่ได้ อุ้ย อันนี้บ่ทันยาวอยู่ค่ะ โอ้ย แบบงามจ้ะนี่ ขาวจั่วเลย อ่ะ ปิดไว้คือเก่าค่ะ เสียดาย มื้ออื่นค่ะ ช่วงนี้อากาศหลังจากที่ให้น้ำไปแค่รอบเดียวก็ฝนมาตกซ้ำคือเก่าค่ะพี่น้อง โชคดีไปค่ะ ยาวๆ ดีกว่า เสียดายค่ะ นี่ค่ะ เต็มเลย แหนงบ่ทันยาวปานใดจ้ะ ปิดไว้ค่ะพี่น้อง อันนี้ได้อยู่ค่ะ โอ้ย กำลังออกแหม นี่ค่ะ นี่ ยาวบ่ทันแห้งอยู่ค่ะ เอาแหนงนี้ดีกว่า เสียดาย บ่ทันยาวอยู่จ้ะ เกือบแม่นหักแล้วบ่ ทันหักอยู่ค่ะ อ่ะ หักส่วนนี้ก่อนค่ะ งามคักจ้ะพี่น้อง ค่อยๆ หักค่ะ มันจะถืกนี่ นี่ค่ะ บ่ทันยาวปานใดค่ะ เอ้ย แต่สะออนเนาะ เอ้ย ก่อน ก็บ่คิดว่าจะออกหลายค่ะรอบนี้พี่น้อง สาวผลิตก็ว่าเอาตะกร้าสีชมพูมาแล้วค่ะ ว่าใหญ่สุดแล้ว ที่มาแต่เช้าก็เพราะว่าจะไปส่งของแล้วก็ไปซื้อกับข้าวเนาะค่ะ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเพิ่นกิน ฝากไปส่งค่ะ สูงๆ พี้ค่ะ ก็มีเด้อ กองไว้คือเก่าแล้วค่ะ บรรยากาศดีค่ะ ตะกร้าก็เต็มเนาะ ใส่ยากค่ะ อันนี้ขาวๆ นี่ เอามุมไกลเนาะค่ะ โอ้ย พี่ เอ้า มีเลย โอ้โห เนาะค่ะ เห็นแบบๆ เดี๋ยวมันจะลืม นี่ค่ะ เกิดนำตาเพิ่นเลยจ้ะ ฟังทางนี้บ่ทันยาว ตัดยากแน่ค่ะ รอให้ยาวก่อนค่ะ นี่แหนงงามอะค่ะ แหนงใหญ่เลย งามๆ ค่ะ อุ้ย น้ำค้าง ผ่านอยู่ค่ะ รอบนี้ ปื๊ด นี่ ถึกแยงนี่ล่ะ งามค่ะพี่น้อง เสียดาย ก่อนนี้ทุกเทื่อจะออกหลาย โอ้ กำลังโผล่ค่ะพี่น้องพี่ สาวพระเดชก็แปลกใจอยู่ คือนานออกแท้ กำลังค่ะ หน่อเตาออกเต็มเลยจ้ะนี่ อุณหภูมิกำลังได้ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่สาวพระเดชพาพี่พาน้องหักแหนงหน่อไม้แล้วเนาะค่ะ ก็จะพามาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง ล้นตะกร้าค่ะ มีแต่แหนงอวบๆค่ะรอบนี้ หลังจากที่สาวพระเดชได้ใส่ขี้ไก่ไปแล้วเนาะค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่ง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวพระเดชค่ะ สำหรับคลิปนี้ สาวพระเดชก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีจ้า